โชว์รูมบอยไม่มีอยู่แล้วไอ้รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอ่ะเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลย ต้องยอมรับครับว่า หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ อัตราชาร์จอัตราเร่งดีกว่า ขับสนุกกว่า ขับมันกว่าครับ มาพบกับผมเซลบอยครับ วันนี้มี Civic เอฟ ซี Turbo นะครับ ถามกันเข้ามามากมายเลย เวลาไปลงโพสต์ของตัว อี แอล เนี่ยนะครับ ลูกค้าก็จะถามหาว่าตัวเทอร์โบมีไหมคุณบอย วันนี้มาแล้วครับ มาตามคำเรียกร้องครับสำหรับ Civic คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบครับ เป็นตัวโฉม เอฟ ซี นะครับ ใครสนใจคันนี้หา Civic Turbo อยู่ครับ นี่ครับ คิว อาร์ Code บอยครับ คิว อาร์ Code บอย add ไลน์ คิว อาร์ Code บอย แคปหน้าจอ add ไลน์ คิว อาร์ Code บอยนะครับ เดี๋ยวบอยส่งรูปรายละเอียดและอัลบั้มเต็มให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ ว่ามีอะไรให้บ้างกันบ้างครับ มา มาชมกันเลยครับ ความโดดเด่นของตัว Civic Turbo เนี่ยแตกต่างกับตัว อี แอล เลย อย่างแรกเลยครับ กระจังหน้าครับ มันจะได้เป็นกระจังหน้าสีดำ black gloss ครับ แล้วก็มาดูที่ไฟครับ ไฟที่ต่างจากตัว อี แอล ก็คือถ้าเป็น อี แอล จะเป็นโปรเจคเตอร์ แต่ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี เก้า เก้า ช่องนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี อันนี้ก็เป็น Daytime Running Light แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาครับ มาดูด้านข้างกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ของตัวรถครับ เป็นไฟหรี่นะ ไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะครับ มาดูขนาดแม็กและยางกันครับ ยางตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับ ให้ขนาดยางมาที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ แม็กเดิมขอบ สิบเจ็ด นะครับ โรงงานเลยครับ มาดูที่กระจกมองข้างกันครับ ในโฉมปี สองพันสิบหก นะครับ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ตัวเทอร์โบเท่านั้นถึงจะมีตัว Honda Lane Watch ครับนี่ จะมี Honda Lane Watch ครับ นะครับ ถ้าเป็นตัว อี แอล จะไม่มีนะครับ ตัวเทอร์โบจะมี Honda Lane Watch กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้วครับ มือเปิดประตูครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ แล้วก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้กุญแจตัวนี้เป็น push start keyless ครับ ได้ตัวกันสาดมาทั้งหมด สี่ บานแล้วครับ มาชมรายละเอียดกันครับมา แผงประตูครับ ตัวแผงประตูเนี่ย ด้านบนจะเป็นหนังครับ นี่ก็เป็นหนังเช่นกันนะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังจะมีท่อนล่างเท่านั้นครับ เป็นชุดนี้ครับที่เป็นพลาสติกครับ ได้ที่วางแก้วมาครับ ได้ลำโพงครับ เสียงแหลมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมาดูโครงสร้างหลักของตัวรถกันบ้าง นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยครับ นะครับ สวยๆเดิมๆเลย และนี่เพจตัวรถครับ มาดูเพจกัน เพจของเขาจะอยู่ด้านซ้ายครับ ประตูหน้านะ จะเป็นบริษัท Honda Automobile Thailand นะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับ และอันนี้จะเป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับ รหัส แอล สิบห้า เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบนี่เองครับ ประตูหลังครับ โครเมียมครับ เช่นเดียวกันมือจับจะเป็นโครเมียม แต่จะเป็นโครเมียมออกลงดำหน่อยๆนะ นี่ครับ มา แผงข้างประตูด้านหลังเช่นกันครับ ตรงนี้เป็นหนังครับ นี่ก็เป็นวัสดุเป็นหนัง เช่นเดียวกันกับประตูหน้าได้ที่วางแก้วมาครับ ดูโครงสร้างหลักกันครับมา นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมสวยเลยครับ มาดูด้านท้ายรถกันครับ ได้สปอยเลอร์หลังมาครับได้ไฟเบรกมาสามตำแหน่งครับไฟเบรกจะเป็นดวงที่หนึ่งดวงที่สองและดวงที่สามด้วยนะครับสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะครับเห็นไหมครับ ตัวเทอร์โบจะมีทั้งหมดสองรุ่นครับจะมีตัว อาร์ เอส ที่เป็นตัวท็อปสุดแล้วก็จะเป็นตัวเทอร์โบนะครับ ตัว อาร์ เอส เนี่ยจะคือตัวท็อปสุดเลยแล้วก็ได้ตัว Parking Sensor ครับ นะครับ Parking Sensor กล้องถอยครับ ตรงนี้ แล้วก็จะได้ไฟทับทิมมาครับด้านมุมครับมุมทางด้านนู้นก็ได้ลองดูครับ ได้ไฟทับทิมมาครับเดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง นี่ครับเช่นเดียวกันห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างขวางครับดูแถบกระโปรงนะครับนี่ สวยเลยครับเห็นไหมครับ ยาแนวเดิมทุกอย่างครับ ช่องเก็บยางอะไหล่ นี่ครับ เครื่องมืออยู่ครบนะครับโอ้โหซุ้มสวยเลยเห็นไหม ท้ายเดิมทุกอย่างเดิมหมดเดิมสนิทครับ มาดูด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับ สปอยเลอร์หลังตรงนี้นี่ มีไฟซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยจะได้มองเห็นกันครับไฟเบรกได้ทั้งหมดสี่ดวงเลยคราวนี้ครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับเหมือนกันด้านฝั่งซ้ายครับได้คิ้วโครเมียมครับประตูมือจับเป็นคิ้วโครเมียมครับ มา นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คครับ รับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรถสวยๆนะบอยจะนำมานำเอามานำเสนอท่านผู้ชมโชว์รูมบอยไม่มีอยู่แล้วรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอ่ะแต่มันจะขึ้นอยู่กับว่าสวยมากสวยโดนใจลูกค้าแต่ละคันมีเนื้อคู่มีเจ้าของใครถูกใจคันไหนก็ทักหาบอยได้ครับบอยมีทั้งตัว เอฟ ซี Turbo มีทั้งตัว เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด นะครับมีหลายรุ่นเลยมาครับนี่ เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆครับ และดูแผงประตูของ ฝั่งคนขับครับมา รายละเอียดแผงประตูของฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันครับสิ่งที่ได้เพิ่มมาคือปุ่มควบคุมสวิตช์ประตูทั้งสี่บานครับกระจกออโต้สองบานคู่หน้าครับ ครับแล้วตัวพับกระจกครับและนี่เป็นตัวเปิดท้ายรถครับใส่ได้ที่วางแก้วมาพุชสตาร์ทอยู่ด้านนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันครับไป เอาครับเรามาชมหน้าห้องเครื่องกันครับ นี่เลยมามาดูเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเทอร์โบกันครับมา เพราะว่ามีเทอร์โบมาถึงปรับขนาดเครื่องยนต์ให้ซีซีน้อยลงนะครับจากตัว หนึ่งจุดแปด ปรับมันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีแล้วใส่เทอร์โบ supercharge เสริมเข้าไปนะครับทำให้แรงม้าของตัวรถนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ได้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าครับต่างกันตัว อี แอล อย่างสิ้นเชิงครับซึ่งตัว อี แอล หนึ่งจุดแปด จะได้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับแต่พอเป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบแล้วเนี่ยได้แรงม้าเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าครับรายละเอียดโดยหลักโดยรวมครับบอดี้ทุกอย่างสวยงามครับ อาจจะมีแกะงานเก็บสีฝากระโปรงมาครับมีแกะงานมาบ้างนะครับแกะแกะฝากระโปรงทำสีอาจจะพวกสะเก็ดหินพวกอะไรนะครับ แต่แก้มในบางเดิมเลยนะ บางเดิมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดห้องโดยสารภายในกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหนแล้วตัวเทอร์โบเนี่ยให้อะไรในภายในรถมากันบ้างครับไปชมกันครับป่ะ เอาละครับเราได้มาเข้ามาอยู่ใน Honda Civic คันนี้กันแล้วนะครับกุญแจแบบนี้ครับเมื่อกี้ยังไม่ได้แสดงให้ดูนะครับมันจะมีตัวปุ่มสตาร์ทเครื่องตรงนี้ด้วยนะครับนะครับย้อนไปดูมาในคลิปก่อนๆกันนะครับใน Civic โฉมนี้ก็จะมีกุญแจสตาร์ทเครื่องกดปุ่มล็อกทีนึงกดปุ่มสตาร์ทเครื่องค้างไว้นะครับแล้วมันจะสตาร์ทเครื่องนะครับเวลากรณีท่านผู้ชมอยู่บนออฟฟิศเนี่ยรถจอดอยู่ไกลๆตากแดดเนี่ยนะครับกดสตาร์ทเครื่องตัวนี้เพื่อให้เครื่อง warm รถยนต์ warm แอร์ไว้ได้เลยนะครับแล้วเข้ามาก็กดสตาร์ทเครื่องอีกทีนึงนะครับมาเดี๋ยวตรงนี้เรามาสตาร์ทเครื่องกันก่อน อ่า เดี๋ยวขอแอร์เย็นๆก่อน นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน คอนโซลด้านบนครับ เดี๋ยวขอตกตกลงไปยูก่อนนะ คอนโซลด้านบนครับตัวนี้เปิดเป็นพลาสติกเป็นหนังครับเป็นหนังนะแล้วก็จะได้ดีไซน์ตัวพลาสติกตัวนี้ครับออกเป็นแลออกเป็นลาย zinc นะครับเป็นสีแบบ zinc เข้มๆนะครับแล้วก็จะข้างล่างลงมาลองลงมาก็เป็นหนังครับ ตัวหน้าจอวิทยุครับตัวนี้บอกรายละเอียดของอุณหภูมิแอร์ด้วยแอร์เป็นแบบ dual zone ครับ dual zone ยังไงครับตัวอุณหภูมิแอร์นะครับสามารถปรับได้เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ปรับได้ใครซ้ายขวาจะหนาวจะเย็นก็ปรับได้หรือจะกด sync ถ้ามากด sync ปุ๊บ ปุ่มเวลาหมุนปุ๊บมันจะปรับอุณหภูมิเท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กด sync นะเราไม่ได้กด sync ซ้ายกับขวาก็ปรับอุณหภูมิต่างกันได้เดี๋ยวขอดูก่อนตัวนี้มีตำแหน่งด้วย อันนี้ก็สามารถรองรับตัวเอ่อ navigation นะครับ เดี๋ยวขอดูนะครับเห็นไหมครับ รองรับ navigation ด้วยมีระบบนำทางด้วยปกติในตัว อี แอล จะยังไม่มีหมวดนี้นะครับนะแล้วก็รายละเอียดของตัววิทยุก็จะเกี่ยวกับเนี่ยเห็นไหมมีตัวคนนำทางมีโทรศัพท์การตั้งค่า audio นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ อ่ะกลับมาหน้า home มาแล้วก็มาดูที่ตัวเรือนไมล์กัน มาครับ ตัวเรือนไมล์ครับรถคันนี้นะครับวิ่งไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย กิโลรถ สิบหกจุดสิบเจ็ด จุดสิบเจ็ด ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ตีซะรถหกปีครับรถหกปีวิ่งแค่แสนสามก็ถือกลางๆนะเพราะว่าปีละประมาณ สองหมื่น นะครับก็ถือว่ากลางๆรถวิ่งไม่ได้เยอะมากครับหน้าจอหน้าพวงมาลัยครับพวงมาลัยตัวเนี้ยเดี๋ยวปรับขึ้นก่อน บางคนก็บอยอ่ะชอบไม่ชอบพวงมาลัยติดเข่ามาพอปรับพวงมาลัยครับหน้าจอตรงพวงมาลัยแป้นพวงมาลัยเลยเนี่ยดีไซน์ของเขาหุ้มด้วยหนังครับวัสดุหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเกี่ยวกับ multifunction ครับตัวเนี้ยระบบเสียงตัวเนี้ยเดี๋ยวขอเลือกหมวด audio ก่อน อ่ะคุณได้ยินเสียงใช่ไหม ตัวนี้ใช้แค่รูปนะเสียงตัวเนี้ยจะจะจะใช้เป็นกดนี้ก็ได้นะ ปุ่ม volume เนี่ยหรือว่าขับรถอยู่จะใช้รูปแบบก็ได้รูปคือเสียงก็จะขึ้น เห็นไหมครับใช้แค่รูปนะครับ ตัวนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีครับแล้วก็ปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ครับเกี่ยวกับแล้วก็อันนี้เกี่ยวกับหน้าจอหน้าจอตรงตัวไมค์นะครับเห็นไหมบอกค่าเฉลี่ยของการใช้น้ำมันนะครับ ฝั่งขวามือเป็น Cruise Control ครับได้ Cruise Control มาด้วยและเสริมความสนุกด้วย Paddle Shift ครับนี่เห็นไหมครับ Paddle Shift เนี่ยถ้าใช้ในตัว D ครับตัว D ปกติเนี่ยก็จะใช้ร่วมกับเกียร์ออโต้นะครับ change เกียร์ได้แต่ถ้าใช้ในหมวดตัว S เนี่ยนะครับก็จะล็อกเกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาเลยลดเกียร์เพิ่มเกียร์นะครับซ้ายกับขวาก็เลือกเอาได้เลยนะครับ อ่ามาถึงคอนโซลกลางกันบ้างครับ คอนโซลกลางก็มีที่ใส่ของ เดี๋ยวขอเหยียบก่อนตรงเนี้ยมันเป็นจุดเสริมเข้ามานะตรงนี้ถอดได้นะอืม นะครับก็ที่ใส่ของนะครับแล้วก็ตัว ปุ่ม Econ เพื่อประหยัดพลังงานครับ ได้เบรก auto brake hold ครับนะครับ auto brake hold และเบรกมือไฟฟ้าครับช่องวางแก้วครับตัวนี้ ช่องวางแก้วมา นี่จะปรับเป็นสองช่องอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับใช้เป็นช่องเดียวก็ได้ครับแล้วก็ที่ใส่ของครับ อ่าได้ตัวพอร์ต ยู เอส บี มาครับอ่า ยู เอส บี ยังไม่หมดยังอยู่ใต้นี่ครับ ครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ครับตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วตรงนี้เป็น ยู เอส บี ครับแล้วตรงนี้ตรงนี้เป็น power outlet นี่อันนี้เป็น power outlet นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าแปดทิศทางครับที่บอยกำลังนั่งอยู่นี่คือบนเบาะหนังปรับไฟฟ้านะแปดทิศทางคุณภาพของเบาะโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย ปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับ หนังเบาะครับคุณภาพหนังเดิมทุกอย่างนะครับหนังไม่ได้มีแตกมีลายเลยครับแล้วก็ได้แอร์แบ็กครับมาเรามานับแอร์แบ็กกัน แอร์แบ็กที่ผมได้มานะจะเป็นตัวนี้แล้วก็ฝั่งพวงมาลัยแอร์แบ็กเสา A เสา B นะครับแล้วก็ตัวเบาะครับสองข้าง นะครับแล้วก็จะเป็นเสาหลังอีกสองตัวครับระบบความปลอดภัยถือว่าเยี่ยมยอดเลยครับนะแล้วก็ที่ใส่ของก็โอเคกว้างขวางสะดวกสบายครับเพดานครับมาม่านบังแดดครับได้กระจกสองหน้ามาครับ ได้ไฟสองแผ่นที่สองตำแหน่งครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติครับแล้วก็ฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันครับได้ตัวกระจกมา เทคโนโลยีตอบสนองความสะดวกสบายสำหรับด้านหน้าถือว่าโอเคเลยครับตำแหน่งเบาะของนั่งการนั่งนะครับบอยชอบลงเบาะลึกๆตัวบอยตัวใหญ่นะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัมแล้วนั่งอยู่ในเนี้ยบอยถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้อะครับตำแหน่งของเบาะกระชับนะถ้าบอยนั่งบอยจะปรับเข้ามาอีกนิดนึง เนี่ย ทัศนวิสัยในการมองนะครับ ตั้งแต่พนักพิงเบาะจนถึงพวงมาลัยนะครับ มองเต็มวิวครับ ไม่ค่อยมีจุดมาบังตานะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังกันดูครับ เดี๋ยวไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างว่าจะ feel อย่างไรกันบ้างไปชมกันครับไป อ่ะครับ เรามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับ พอเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราสัมผัสได้คือแอร์ข้างหน้ามันมาถึงครับ แอร์ข้างหน้ามาถึงผู้โดยสารตอนหลังครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ไม่ได้มีอุปสรรคเรื่องแอร์หรือหรือว่าอุณหภูมิภายในรถยนต์นะครับ ถือว่าเย็น เย็นใช้ได้เลยครับ ตำแหน่งการนั่งถือว่าโอเคครับ หมอนรองน่องเนี่ย ยาวครับ ยาวเต็มน่องเลย แล้วก็ headroom เหลือเยอะ legroom เหลือนะครับ เพราะนี่บอยไม่ได้ปรับเบาะขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้บอยตัวใหญ่ๆไปปรับถอยหลังมาเนี่ย แล้วยังเหลือ legroom ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ หมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งครับ ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้านั่งสามคนก็นั่งได้นะ แต่นั่งรองรับผู้โดยสารสองตำแหน่ง เนี่ยถ้านั่งกันสองคนก็เนี่ยมีพนักพิงมาแล้วก็ที่วางแก้วครับ ถือว่าโอเคครับ เทคโนโลยีของทาง Honda เขาเนี่ยตอบสนองทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังนะ แต่ตอนหลังก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นัก แต่ถือว่าเน้นนั่งสบายแล้วกันนะครับ เน้นนั่งสบาย ตัวนี้เครื่องพันห้าเนี่ยนั่งกันสี่คนเต็มๆเนี่ยวิ่งสบายเลยครับ ด้วยแรงม้าของเขาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเหลือๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับว่าไอ้ม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเนี่ย แล้วเวลาขับเวลาเหยียบแล้วมันจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน ออกตัวถือว่าแจ๋ว นะใช้ได้เมื่อกี้วงเลี้ยวที่บอยเลี้ยวนี่เลี้ยวสุดเลยนะ พอเลี้ยวสุดแล้วมันไม่มีเสียงดังไม่มีข้อแคกเดี๋ยวพอลงทางขรุขระเดี๋ยวรู้กัน แล้วช่วงอัตราเร่งเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็เย็นแล้วล่ะเดี๋ยวจะลองเหยียบดูเดี๋ยวถ้าในซอยนี้ไม่คนไม่เยอะหรืออะไรก็จะลองเหยียบในซอยดูแล้วก็ไปเหยียบบนถนนใหญ่ดู เอาละครับเอาแต่กล้องจับไปดีนะเดี๋ยวขอชาร์จเต็มๆก่อน เนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองถนนใหญ่ดีกว่า <laughs> ลองในซอยอันตรายถ้าหน้าหงายขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ อัตราเร่งดีมากนะครับหมามาเต็มนะใช้ได้เลยภาษาวัยรุ่นคือติดตีนเลยครับสั่งได้ดั่งใจเลยฉะนั้นเวลาขับรถที่ควบคุมรถที่มีคุณภาพขนาดเนี้ยอ่ามันจะมั่นใจเนี่ยสังเกตไหมครับบอยเปิดไฟเลี้ยวพอยกไฟเลี้ยวปุ๊บ Honda Lane Watch ที่บอยแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทำงานครับ Honda Lane Watch ทำงานพอยกไฟเลี้ยวปุ๊บจะเห็นจุดอับด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ แล้วตัว Honda Lane Watch เนี่ยยังสามารถกดส่องได้โดยไม่ต้องยกไฟเลี้ยวนะจากตำแหน่งไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมีปุ่มกดตรงนี้มันจะสามารถกดได้นะครับกดดูตรงนี้ก็ได้เลยครับหรือจะกดปิดก็ได้โอเคครับลองเหยียบดูครับ เห็นไหมครับ ถือว่าใช้ได้ ขับมันจริงๆ ตัวไปเองเคยสัมผัสทั้งตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบและตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล แล้ว ต้องยอมรับครับว่า หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ อัตราชาร์จ อัตราเร่งดีกว่า ขับสนุกกว่า ขับมันกว่าครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคายอดผ่อนกันนะครับว่า ผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไง ใครที่กำลังมองหาอยู่ตั้งงบผ่อนไว้เท่าไหร่อะไรยังไง ไปชมกันเลยครับไป เอาละครับสำหรับ Honda Civic คันนี้ถูกใจท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านใช่ไหมครับ ถามกันเข้ามาจังเลยตัวเทอร์โบเนี่ยมาถึงที่แล้ว มาตอนนี้แล้วครับ รีบไขว่คว้ากันไว้ครับ ใครถูกใจคันนี้ครับ นี่ครับ คิว อาร์ Code บอยครับ แคปหน้าจอ คิว อาร์ Code บอย add ไลน์มาหาบอยเลยครับ Civic Turbo รอท่านอยู่นะครับ คันนี้นะสวย ๆ สด ๆ เลยนะครับอ่ะสำหรับคันนี้ครับ Honda Civic เป็นปี สองพันสิบหกจดสองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ในโฉม เอฟ ซี บอยขายท่านผู้ชมเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีมองบนนี้ครับ นี่มองข้างบนเลยครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นบอยทำให้ สองจุดห้าเก้า นะครับ สี่ ปี สี่ ปี สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก ปี สามจุดแปดเก้า และ เจ็ด ปี สี่จุดสองเก้า ครับ ดอกเบี้ยแต่เรทต่ำสุด สองจุดห้าเก้า รับไปเลยครับ ลูกค้าเครดิตดีครับสำหรับคันนี้ใครถูกใจรีบเลยนะครับ บอยวันนี้บอยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.